แล้วค่ะ
อุ้ย
บลกุ3
บลกุล3ค่ะทุกคน
บลกุล
อุ้ยเบิ่งหมอันนี้บรรยากาศเราจะไปเที่ยวนี่ทุกคน
แบบนี้ไม่กล้าแบบมันโล่งโจ้งเกินไปอ่ะมันมีคนดูเยอะเกิน ไม่ไหว
บอกมันเขาเจ้าขึ้นมาพักก็ซื้อเขาเจ้ามาอาบแดดให้ตัวดีมั้ง
นี่ นะคะเรา
เตรียมตัว
เตรียมตัวลงค่ะทุกคน
ลงน้ำมาถึงน้ำแล้ว
ยูนิฟอร์มลงน้ำเรานะคะก็จะประมาณนี้ เลย
ผู้สาวหลายๆพี่น้อง
อุ้ยหรือว่าจะถักเปียเหมือนเขา
มานี่หน้ามาเนี่ย ทักไว้ก็ได้ผมมันคนประยุงกันแหละ
แต่ว่าไม่มียางสองอันไง
ขอไม่ค่าบอกว่า
มียางอันเดียว
วัยรุ่นหลายๆแต่ว่าวิวสวยมากเลยทุกคน
หมดเยอะ
แล้วกระโดดน้ำ
สงสารเนาะอุ้ยแม่เขามีห่วงยางให้เช่า
ชุดเล่นน้ำค่ะทุกคน
แม่แปลกๆอ่ะ นี่ค่ะ เขาลงแล้วแต่ว่าอยากได้ห่วงยางมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวทำปลา
อ๋อนี่เลยเหรอแม่
เตรียมตัวลงน้ำ
หูยแม่ดูเล็บ
เขาลงน้ำนี่เพื่อยันมันลงป่าอยู่พี่น้องลงป่า ไม่ป่าได้หลาย
ตายเนี่ยไม่ได้ติดเหลืองโอเคได้แล้ว
ไม่เป็นไร
นี่นะคะทุกคน เรากำลังจะลงน้ำเรากำลังจะไปจับปลาไม่ใช่เราไปจับห่วงยางจะว่ายไปเอาห่วงยางนะคะ
ดูด้านหลัง
มันว่ายไปเอาได้ไหมเนี่ย
อุ้ยทุกคนพี่ป่านะแม่นะ
หรือว่าเราจะไปเอาที่มันอยู่ตรงนั้น มันใหญ่ไปนะ
เอาอันไหนก็ได้
อุ้ยแต่อยากเอาอันใหญ่อ่ะ ไปเอาอันใหญ่เราลองนะคุณ
เอาอันใหญ่เดี๋ยวค่อยลง
เอาอันใหญ่ดีกว่าเนาะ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 
นี่บรรยากาศ
ข้างหลัง
ไปดู
ว้าวอุ้ยแสงเข้าตรงนี้
ทุกคนลงน้ำใช่ไหม
ลงน้ำ
บรรยากาศทุกคน เห็นปลาปะเห็นปลาปะ ก็จะลงไปจับปลาแล้วนะคะทุกคน
ไปก่อนเอาไปด้วยกันเนาะไปพร้อมกันเนาะ เอาเขาขโมยห่วงยางเราแล้ว เขาเอาห่วง เอาไปเลย
กองเชียร์กันไปเลยไปเลยป๋าว่าลงน้ำเป็นเพื่อนกันหน่อย โอ้ป๋าจะโดดอยู่ไม่ใช่ป๋าไม่โดด
โอ้
พร้อมยัง
เฮ้ย
ป่าไปห่วงยางอยู่
อ๋อ
เหรอใช่เหรอ
ป๋าแล้วว่าไปโดดตามแล้วว่ามันแล้วเป็นไง
แกไปห่วงยางอยู่แป๊บนึง อย่าไปไกลนะ
นี่ไอขี่แพเหมือนน้องก็ได้นะ
น้องเต้นน้องเต้น <laughs> ไอชุดเล่นน้ำเหมือนน้องอะน่ารักดีมีอะไร
ต้องขึ้นไปโน่นทุกคนมันลงวิวพี่น้อง วิวสวยมากอุ้ยถ่ายแบบนี้กล้องสวยๆปุ้ยเบิ้ง เห็นปะ อุ้ยสวย
เขาจะทำอันนั้นไปทำไมเขาจะยืนทำไมเดี๋ยว
เอาคนยางส่งโตได้เขาได้ตกกระ
อ๋อ
ตกน้ำ
เล่นมวยทะเลไง
โอ้
อ๋อเฮ้ยเราจะไปต่อยกันไหมนะปุ้ย
<laughs> อันนี้แค่ปีนก็ตกแล้ว
อ๋อฮะ
ต้อง
ตื่นนะจ๊ะ
หรือว่า
ไม่ได้ตื่นนะเข้ามาแล้ว
<laughs>
อ๋อเหรอ
ตี 5ต้องตื่นแต่งหน้า
ข้าสิป่านั่นก็บ่ต้องนอนหรอกจ้ะ
อืม หนูไม่แต่งหน้าก็ได้งั้น
เออ
บ่ต้องแต่งหน้าหน่อยขึ้นไปมันสวย
มันเข้ามาเดี๋ยวผมถามมันน่าจะทันนะมัน
ใช่ป่ะ
ออกไปเวลาผมโทร
แต่ทุกคนพร้อมหรือยัง
นู่นค่ะทางลงเราลงนู่นหรือลงนี่
เฟิร์สพร้อมอ่ะสู้ๆ
ลงนี่
พร้อมเล่นน้ำครับ
ทำไมไม่ได้ไปวัดใจทำไมต้องสู้
เหรอ
มองไม่เห็น
ๆเราลงตรงไหนคะ
ไปเลย
อย่างแน่เลย ไปตรงน้ำลึกไปตรงเนี้ย เอามาก่อนเลย
ปลาดูปลา
เย็น
อุ้ย
ลึกไหมเนี่ย
ลึกใช่ไหมคะ นี่ดีแล้วหนูไปเอาชูชีพมา
ผู้สาวพี่น้อง
ว้าว เอาซิปหายอันนี้ไม่มีซิป
โอ้ยนี่ไม่มี
<laughs> มันเก่าแล้วคนมาใครมัน
ถูกเอา เมียนเดียวเหมือนกันปะ
อืม
อุ้ยปลาปลาปลามาแล้ว
ไหนอุ้ยป้ามาหานะปุ้ย
ระวังมือล่มอันหัวหน้ากระแทกกันนั่นเด้อ
เกรงเกรงเกรง เราต้องมาแต่ว่าเราต้องมีเป้าหมายว่าเรา
นี่ตรงไปนี้
ไม่หนาว
<laughs> โอ้พี่น้องปลาลำก้นบนนะปลานะ <laughs>
เอาวางเลย
แต่ว่าอันนี้มันต้องพาดขาข้างล่าง
เอาหลอดทั้งใต้ขา
เออหนูต้องรอดขา ไม่ถึง
เย็นปะ น้ำเย็นปะ
เย็น
ได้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 อยู่
อันนี้มันหัวเลย
แซ่บแซ่บ
โอ้มีเสือกับพ่อแล้ว
มองไม่เห็น
สองเสือเลยนะผ่านแล้วนะสองเสือผ่านแล้วเนาะ
ชูชีพอันนี้มันไม่ได้แม่ ต้องเอาอันใหม่
ไปขึ้นน้ำเพลินเลยบ่ต้องใส่เห็นบ่เขาเจ้าก็ได้ไปหอดก็ได้ถอดเขาเจ้าก็เลือกเอาเห็นบ่เขาเจ้าถอดแล้ว
โอ้ยยังไง
ไป นี่น่ะดิ
นี่เขาบุตรเขาขึ้นได้นะ
อันนี้เขาจะ
นั่นนะเขาก็ขึ้นได้ละ อ๋อ เดี๋ยวได้แล้ว น้องไม่ได้ทำไม ออกไปพารามอเตอร์ขึ้นได้พอดีนะ แต่ขึ้นหรือเปล่าไปขึ้นได้พอดีมันขึ้นประมาณ15 นาที10 นาที15 นาทีเองเดี๋ยวส่ง location ไปให้ เอาพี่ส่งมาส่ง location ไปให้
แล้วถ้าสมมติถ้าผมไป
ไปที่พาราก็เลย ได้จ่ายเขาเลย800,000 เท่าไหร่800,000ประมาณ1,200เดี๋ยว เอา location ไปให้โอเค รอพี่ โอเค ไม่เกี่ยวกับผมเราพี่เกี่ยวเอาเลยไม่เกี่ยวอะไรผมเราโอเค
ให้พี่เขาโดดก่อนก็ได้ มาแล้วพี่น้อง <laughs> ลงอีกบ่
เออ
เล่นอีกแน่มันฮ้อน
หนาวมากเย็นมาก
พี่น้องบรรยากาศดีดี บรรยากาศสดชื่นมาก เป็นไงปุ้ยเป็นตะไคร่ตื้มด้วย <laughs> หนาว
หนาวเย็น
เย็นมากอ่ะ
พักกันแล้วเขาเล่นต่อก็ได้แล้วก็ได้กลับ
อาจจะไม่เล่นต่ออาจจะรอให้แห้ง
ฮะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าดิ
ไม่ต้องแหงดอกเพราะเป็นไง
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
สมองไม่วิ่งสมองไม่ไหลสมองไม่เดินอะไรทั้งนั้นตอนนี้
ไปแม่ไปเปลี่ยนผ้าไปซะ
กี่โมงละ กี่โมง
3:47
อู้3:40
ให้ได้ไปใส่อีกบ่ ได้กลับเลยบ่
อ่ะเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยแต่งใหม่
ขึ้นน้ำมาแล้วน้ำเย็นปะสัมผัสด้วย
เย็นมาก เย็นแบบเย็นมาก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  เนี่ยน้ำเข้าจมูกเลยดูเสียงหนู อ้าย หนาว
หลังจากขึ้นน้ำจากทุกคน ได้มาเที่ยวแล้ว
โอ้แดดอุ่น
แดดอุ่น <laughs> แสดงว่าน้ำมันต้องเย็นแม่นบ่ฮะมันผ่านก้อนหินแม่นบ่
เย็นอยู่นะ ทุกบุรกูลนะ
ฮะ
ทุกบุรกูล
น้ำจะ
เย็นหมดเลย
เย็นหมด น้ำมีปลา ไป เปลี่ยนเสื้อผ้า ถ้าเหนื่อย ก็เปลี่ยนผ้า
ไปงั้นนะ
ไปงั้นนะครับ
ขี้เกียจเปลี่ยนไปอาบน้ำทีเดียว
โอ้เพิ่นอยากเฮ็ด ขั้นเพิ่นอยากเฮ็ดโตคืออันเพิ่นอันขี่สามล้อเมื่อวานนี่ว่าซั่นเถอะบ่เปลี่ยนชุด
มันต้องสอดอันนี้ลงด้วยนะถ้าจะสามรถสองแถว
แต่นุ่มเกี่ยวก็ได้จุด
มึงดูว่าจะได้คลิปล้านแตกอีกเด้ <laughs> โอ้อันนี้คือจังส่งหนาก็เสือปุ๋ยวะ <laughs> อันเสือปุ๋ยซ้ำนั่นนึกว่าสันที่แตกแตนอยู่เดี๋ยวเอาทางนี้แสงมาทางนี้ดิแสงมาทางไหน
เออ ทำไม ไม่แสงมาทางนี้เนี่ยถูกแล้วนี่ถูกแล้วเล่นเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะน้ำเสร็จแล้ว จะกลับบ้านกันละ สุดเล่นน้ำที่มีที่ที่สุดของมือนี้เอ้ยบ่แม่นของมือนี้
ถอดได้ยุ
ของคนที่อยู่นี่เอาย่านแต่เขาบ่ว่าค่ะ
โอ้ยหนูไม่เหมือนนะปุ้ยอ่ะ
ถอดเลย
นี่ดูดูดู
สาวๆเยอะมากทุกคน
ดูดู รองพื้นมันลอกออกตอนเย็นเราจะดูในร้านอยู่เหรอ
เพื่อน ไม่รู้ต้องรอป๋าก่อน
เพราะว่าถ้าให้ดูเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องแต่งหน้าเพิ่ม
<laughs>
แต่ไม่น่า
อยากกินอะไรหวานๆอยากกินน้ำปั่น
นึกว่าจะกินน้ำตาล
น้ำตาลก็ได้จ้ะ
นี่ก็เล่นเสร็จแล้วค่ะกลับบ้านกัน ที่พักกัน ที่จริงตีนเท้าแห่งใส่รองเท้ากันเลย
ไม่แห้งเปียกอยู่ โอ้โหน้าปุ้ยเดินได้ไงเนี่ย
มึงป่านะมึงดูแลดีดูแลดีเพราะคนถอยหัดรถมาก <laughs> บรรยากาศวิวไกลๆ
เออ เออ
มีแต่คนไทยนะ หลายๆ
จะเป็นแก๊งวันเสาร์พอดีเนาะ หยุด
อะไรแต่คนจีนไทย